สวัสดีครับผมแมนนะครับวันนี้กับตอนใหม่ที่ชื่อว่า บันทึกผู้ชายทำอาหารครับ ต้องเรียกว่าถ้าคนที่เข้ามาในช่องนี้นะจะค้นพบว่าผมเองในแมนเนี่ยทำอาหารมาหลายตอนแล้ว ตั้งแต่ ทำครัวมั่วเองได้แล้วก็สอนผู้ชายทำอาหารคือจะมีแขกรับเชิญมาสอนผมเนาะ แล้วก็ ทำไปเรื่อยทำทั้ง วี อาร์ ทำไปเรื่อยหลายๆอย่าง แล้วทำไปทำมาค้นพบว่าเฮ้ย เราก็อยากทำอาหารให้เป็นนะแต่ว่า มันแรกๆมันก็งงๆไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนแล้วก็เรียนทำอาหารจาก Youtube ครับ แล้วสักพักผมเข้าโรงเรียนสอนทำอาหารนะครับ ก็เลยทำให้ค้นพบว่า คำถามที่อยู่ในหัวคือ เรียนใน Youtube ก็พอแล้วต้องไปเรียนโรงเรียนทำอาหารไหม วันนี้ก็เลยจะมาตั้งชื่อเรื่องว่าการเรียนทำอาหารจาก Youtube กับเรียนทำอาหารกับโรงเรียนทำอาหารต่างกันยังไงครับนะ เข้าเรื่องนะครับไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมที่ ไม่รู้ว่าสองอย่างนี้มันต่างกันยังไงแล้วคิดว่าเราเรียนผ่าน Youtube น่าจะพอ หรือว่า ต้องไปเรียนโรงเรียนทำอาหารเท่านั้นถึงจะพออะไรเงี้ยแต่คราวนี้ผมจะมาคอยไขข้อข้องใจนะครับในฐานะเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวลาเป็นปีนะที่เรียนเองผ่าน Youtube แล้วก็ เรียกว่า ไม่พยายามจะเข้าไปโรงเรียนเนาะเพราะเรามองว่าการใช้เวลาในโรงเรียนมันจริงจังใช้เวลาเยอะอะไรเงี้ย ก็ ง่ายๆความแตกต่างคือว่า ผมค้นพบว่าครับ การเรียนผ่าน Youtube คือ ไม่รู้จะถามใครดีครับ จริงๆอย่างแรกคือไม่รู้จะถามใครดีครับ ตอนแรกตั้งใจว่าแบบ เออเรียนแล้วก็ถามคนนู้นถามคนนี้ถามคนนู้นคนนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันยากอะเราต้องบอกคุณไปดู Youtube อันนั้นสูตรอันนั้นสูตรอันนี้ แล้วกลายเป็นว่า ไม่ใช่เขาตอบไม่ได้นะแต่เขาไม่ได้ตอบตามวิดีโอที่เราดู แล้วเขาก็ถามกลับมาว่า Youtube นั้นเป็นยังไงเขาใช้สูตรอะไรแล้วแบบเราก็ไม่เข้าใจอ่ะ สุดท้ายคือมันเหมือนเราถามยากแล้วเราก็ต้องไปถาม เอ่อใต้คอมเมนต์เนาะอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องใช้เวลาแล้วเราก็ ค่อนข้าง การเรียนรู้อยู่ภายใต้การเดาเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงเพราะตอนที่เขาโชว์ให้ดูเนี่ยเราโชว์ให้ดูไง เราไม่ได้ดมเราไม่ได้กินเนี่ย เราแค่เห็นน่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันขาด บางอย่างก็คือการ ไม่มีคนให้ถาม มันก็ไปสู่ข้อที่สองครับการเรียนโรงเรียนสอนทำอาหาร กับ Youtube ที่ทำให้ขาดหายไปข้อเสียก่อนนะเออข้อแตกต่าง เออพูดถึงข้อเสียเลยอ่ะ ก็คือเรียนใน Youtube เนี่ย เราจะไม่ได้สัมผัสครับ ขาดสัมผัสหนึ่งคือขาดคนถามเนอะเพราะเราถามมัน ผ่านคอมเมนต์ตลอดหรือ Facebook ก็ต้องใช้เวลา สองคือขาดสัมผัสครับ การเรียนทำอาหารใน YouTube อ่ะมันขาดสัมผัสคือเราไม่สามารถสัมผัสได้ว่าที่เขากำลังทำอยู่มันต้องสัมผัสยังไงกลิ่นยังไงหรือทั้งสีเสียงสีแสงหรือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นมันเป็นยังไงแบบตาจริงๆด้วยเราอะด้วยตาเราอะกลิ่นเป็นยังไงความร้อนที่เกิดขึ้นเปิดความร้อนบอกไฟแรงแรงแค่ไหนเราเอามือไปอังไหมอะไรเงี้ยมันกลายว่าเราก็ไม่รู้ความระดับความร้อนจริงๆนะครับแล้วท้ายสุดคือความอร่อยก็คือรสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้ มันทำให้สู่ข้อที่สองคือขาดสัมผัสครับขาดคนถามขาดสัมผัสแล้วข้อที่สามนะครับก็คือในการที่เรียน YouTube แล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะก็คือขาดการมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆครับ <laughs> คือต้องบอกตรงว่าบางวันนะผมเปิดคลิป YouTube แล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆนะการมีส่วนร่วมของผมก็คือว่าจริงๆมีนะแต่ผมต้องถ่ายรูปหรือทำไปก่อนแล้วก็ลง Facebook แล้วก็ฟังคอมเมนต์อะไรเงี้ยเอ่อคือลง Facebook ส่วนตัวนะเราก็ไม่ได้ไม่มีคนปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือไม่ทั้งถามแม่บ้านหรือถามเพื่อนร่วมงานที่แบบเอ้ยอยู่ตรงนั้นมาช่วยสอนหน่อยแนะนำหน่อยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ได้อยู่ในจังหวะเดียวกันอ่ะเขาไม่ได้จังหวะเพิ่งเรียนรู้เหมือนเราอ่ะแล้วเราจะไปพร้อมกันกับเราอ่ะเขาเก่งกว่าเราหรือเขาไม่ได้สนใจเลยแล้วคุยก็คือมันก็ต่างกันอ่ะมันกลายว่าก็คือการขาดการคือขาดเพื่อนร่วมคลาสว่างั้นเถอะขาดเพื่อนร่วมคลาสมันทำให้เวลาเราเดินร่วมทางเนี่ยเรากำลังเดินในทางที่ต่อเนี่ยเราจะค่อนข้างแบบปรับเร็วนิดนึง <laughs> และท้ายที่สุดครับขาดเอกสารอันนี้จะดูแปลกๆเนาะคือบางทีอ่ะเราเรียนผ่าน YouTube เราก็ปริ้นออกมาก็ได้แต่ว่าการมีเอกสารเป็นทางการอ่ะมันไม่มีไงหรือเราต้องซื้อหนังสือหนังสือก็ไม่ได้มี YouTube ทุกเล่มอะไรเงี้ยแต่ว่าการเรียนของเราคือเขาต้องจดเองทำเองจดเองทำเองแล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นในวิดีโออ่ะมันคือสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วแก้ปัญหาแล้วหรือเปล่าเพราะมันตัดไงอันนี้เรื่องจริงนะเพราะตอนที่ผมไปเรียนทำอาหารผมไม่รู้ว่าบางครั้งอ่ะเราต้องแก้ปัญหาหน้างานมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดรสชาติเผลอใช้ความร้อนมากไปมันแตกหรืออะไรก็แล้วแต่หลายอย่างมันเกิดขึ้นเราจะแก้ไขรสชาติยังไงหรือหน้าตาจะแก้ยังไงนั่นคือสิ่งที่ขาดหายไปครับก็คือว่ากลายเป็นว่าผมเองเนี่ยรู้สึกว่าเรียนผ่าน YouTube มันขาดปฏิสัมพันธ์อ่ะเออขาดอ่ะพูดถึงข้อข้อดี YouTube แล้วกันเมื่อกี้พูดแต่ต่างกับโรงเรียนยังไงเนาะในแง่ข้อดีข้อเสียของ YouTube เมื่อเทียบกับโรงเรียนที่แบบแต่เทียบข้อดีนะคือว่าเอาข้อดีจริงๆเลยนะเวลาเรียนตอนกี่โมงก็ได้ <laughs> โรงเรียนเนี่ยนะเวลาไปเรียนเนี่ย ผมเนี่ยเรียนแปดโมงครึ่งนะครับถึงห้าโมงเย็น วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ย คือเรียกว่าตื่นเช้ามากตื่นประมาณหกโมงอะ แล้วมันค่อนข้างตึงอะ ถ้าเราไปเช้ากว่านั้นก็ไม่ได้เพราะมันเราเป็นเวลาร่วมกับคนอื่นไง กลายว่าเราก็เครียดไปด้วย แล้วก็ข้อที่สองคือ เขาเรียกว่าความหลากหลาย อยู่โรงเรียนบางทีไม่ได้หลากหลายเพราะหนังสือมันเล่มเดิมอะ สูตรของเขาก็จะกำหนดแบบนี้ต่อให้เราถามเขายังไงว่า ว่ามีวิธีอื่นๆไหมเขาก็บอกแหละแต่ว่าเขาก็มีสูตรแค่เท่าที่เขาให้เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นสูตรมาตรฐานกลาง ถ้าเราอยากทำมากกว่านี้เราก็ต้องไปเรียนเพิ่มหรือเราก็ต้องลองทำเองเนี่ย แต่การที่เราอยู่ใน YouTube แล้วดูดูตามอ่ะมันโอเคนะ ผมขออนุญาตนะครับเรียนผ่าน YouTube บางทีผมพูดถึงการเรียนผ่านบล็อกด้วยเนาะ นั่นคือข้อที่สองคือมีความหลากหลายมากกว่าเราจะเรียนประเทศไหนก็ได้เรียนในภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นทุกๆภาษาในเมนูเดียวกันมีเป็นร้อยๆแบบเยอะมากเลย มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออทำอาหารมันหลากหลายมากเลยแล้วแต่คนแล้วแต่ความเชื่อนะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ข้อที่หนึ่งคือ มันเรื่องของเวลาสองคือความหลากหลายครับ สามคือ ไม่ต้องโดนเร่งครับ <laughs> ตอนเรียนทำอาหารเนี่ยนะเราจับคู่กับเพื่อนหรือว่าทำงานทำบางทีทำข้อสอบเลยแล้วแต่ เราโดนกดดันด้วยเวลา เพื่อนเราเสร็จเราไม่เสร็จเนี่ยมันแบบ บางทีเราต้องการชิลแต่มันชิลได้ไม่สุดเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราชิลเพื่อนเราก็ช้า ถ้าเราช้าเพื่อนเราก็ไม่ชิลไง <laughs> เราอยากจะค่อยๆศึกษาค่อยๆทดลองมันไม่ได้อะ แล้วบางครั้งอะ มันก็เลยไปสู่ข้อที่ข้อที่สี่ก็คือเมื่อกี้บอกว่า เราอยากชิลมันไม่ชิลอะเพราะเราอยู่ภายใต้ความกดดันอะ สี่ก็เลยภายภายใต้ความความกดดันย่อยๆคือ limit เรื่องวัตถุดิบครับ บางครั้งอะเราทำเองซื้อเองเราก็ไม่ต้องเกรงใจ แต่เราไปเรียนโรงเรียนอะ เราใช้ของบางทีเราก็แอบเกรงใจเนาะจะมีปลาหนึ่งชิ้นปลาหนึ่งตัว มีกุ้งมีปูมีหอยบางครั้งเราก็แบบ ไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรก็ทำ เราลองผิดลองถูกไม่ได้ปลามีตัวเดียวถ้าพลาดคือเรา พลาดคือเรา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ เอ้ย ก็เครียดนะเวลาที่เราต้องต้องทำอาหารแล้ว แล้วมีวัตถุดิบจำกัด แต่นี่คือทำอาหารอยู่บ้านมีเวลาไม่จำกัดทำเมื่อไหร่ก็ได้ และข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายในการทำ โดยผ่าน YouTube เนอะ คืออะไรรู้ไหม คือไม่ต้องดูดีครับ <laughs> <laughs> คือตอนทำอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราต้องใส่ชุดเชฟ เออก็ได้มีแบบใส่เสื้อเชฟนะ แล้วก็กางเกงต้องเป็นผ้าด้วยนะเขาไม่ให้ใส่ยีนนะใส่ผ้านะครับเดี๋ยวเราค่อยบอกว่าทำไมต้องไม่ใส่ยีนนะ ใส่ผ้านะครับ มีผ้ากันเปื้อนเสื้อเชฟหมวกเชฟครับซึ่งแบบมันร้อนมาก ไม่สบายตัวเลย เวลาเรียนรู้สึกแบบหงุดหงิดนิดนึงว่าหัวตั้งขนาดนี้แล้วแบบสูงๆอ่ะ คือเราก็ได้แบบ มันไม่ยืดหยุ่นอ่ะแต่กลายว่าเออตรงนั้นก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราทำอาหารเรารู้สึก ไม่สบายตัว และนั่นคือ ห้าข้อเสียเมื่อเทียบ YouTube กับเรียนผ่าน เอ่อโรงเรียนทำอาหาร แล้วก็ห้าข้อดีเรียนผ่าน YouTube แล้วก็ไปโรงเรียน สอนทำอาหารนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อแตกต่างความเห็นแตกต่างกันก็ มาคุยกันวันนี้สำหรับตอนที่หนึ่งกับ บันทึกผู้ชายทำอาหาร แล้วเจอกันใหม่ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามหรือไม่ชอบกดอะไร แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าแบบเพราะอะไรในแมนพูดได้ไม่ดีก็บอกได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้ขอตัวนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ